โดนแล้วครับนะฮะ ปล่อยเซฟไปแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปจนถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักตกปลาที่รักทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับพบกับน้ำบานออนไลน์ทีวีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกัน ยังไงก็ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามน้ำบานออนไลน์ทีวีด้วยนะครับ อย่าเพิ่งใช้นิ้วเลื่อนหรือใช้เมาส์คลิกเลื่อนหนีนะครับ ยังไงก็ขอความกรุณานะครับ ลองเข้าไปดูในช่องของน้ำบานออนไลน์ทีวีดูสักหน่อยสิว่ามีอะไรดีๆ มีคลิปใหม่ๆอะไรลงไปบ้างนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาตกปลานะครับ เหมือนเดิมครับ ใช้เหยื่อเหยื่อแบบเดิมนะครับ สูตรเดิมที่ตกที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ก็มาสักประมาณ บ่ายสองเกือบบ่ายสามละนะครับ มาช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้จะเหี้ยวหรือว่าจะมีตัวให้นานาได้รับชมกัน โอเคครับ
โดนแล้วครับนะนะ กินเหมือนไม่กินครับ
Okay.
มาแล้วครับ มาแล้วครับนะนะ กำลังสวยครับ นี่ กินเหมือนไม่กินนะครับ ทุ่นนิ่งอยู่เฉยๆผมว่าจะเอาขึ้น <laughs> โดนตัวแล้วครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ
Okay.
ได้มาอีกตัวแล้วครับ ไซส์เดียวกันเลยนะครับ นี่ ตัวที่สองครับ ไซส์เดียวกันเลยครับนะนะ
Wow. Okay.
ได้ตัวแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ นี่ครับ ตัวที่สามครับนะนะ
Okay.
Okay.
โดนแล้วครับนะฮะ
Okay.
ได้มาอีกตัวแล้วครับ นี่ครับ สวยอยู่ครับตัวนี้ เกือบเกือบโลครับ มันหมานครับนะนะ
Okay.
ได้มาอีกตัวครับ นี่นานๆจะเจอตัวแบบนี้สักทีนะครับ มันหมานครับนะนะได้มาอีกตัวแล้วครับ
Okay.
โดนแล้วครับนะฮะ ปล่อยเซฟไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าไปโดนปลาอะไร ตัวใหญ่น่าดูครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็คงจะเป็นตัวสุดท้ายของวันครับนะนะ ตัวใหญ่ ใช้ได้อยู่ครับ ว้าว นี่ครับนะนะ ดำปิดเลย โลกว่าครับ นี่ครับ สับปุ๊บวิ่งเลย ปล่อยเซฟครับ เซฟได้ทำงานได้ใช้งานแล้ว โอเคครับ เต็มเฟรมเลย <laughs> เต็มกล้องเลย โอเคครับ มันหมานครับ โอเคครับนานาก็ได้เวลาที่ต้องกลับแล้วนะครับหมดไปอีกหนึ่งวันนะครับก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับฝีมือยังไม่ตกนะครับก็ยังได้ตัวนะครับก่อนที่จะ ไม่ได้ตกมันเพราะว่าถ้าเกิดฝนตกนี่น้ำมันขุ่นมากเลยครับน้ำมันทั่วทิศทุกทิศทุกทางครับมันก็จะไหลมารวมกันอยู่ในคลองเดียวนะครับ ก็ต้องรีบ มาเข้าหมายบ่อยๆสักหน่อยโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าได้ไปกี่ตัวนะครับ แต่ละตัวนั้นไซส์ขนาดไหนบ้างนะครับโอเคครับลุ้นมาดูผลงานของผมในวันนี้ครับ
Wow. Okay.
โอเคครับนานาก็นี่นะครับ ได้ไปทั้งหมด ห้าตัวหกตัวนะครับ หกตัว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหนไซส์ขนาดไหนบ้าง เหมือนเดิมครับเอาลงถังนะครับ โอเคครับนี่ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองครับ สามครับ สี่ครับ ตัวที่ห้าครับ และตัวสุดท้ายตัวนี้ครับตัวที่หก ตัวใหญ่ครับ นี่เบลเลยเลยครับ โอเคครับนานาก็เอาปลาลงถังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะครับโอเคนะครับก็ ขอบคุณนานาทุกๆท่านนะครับที่คอยติดตามน้ำบานออนไลน์และร่วมลุ้นในการตกปลา ทุกๆคลิปวิดีโอมาโดยตลอดรวมถึงคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสุดท้ายก็ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำบานออนไลน์ทีวีด้วยนะครับฝากช่องน้ำบานออนไลน์ทีวีไว้ให้กับนานาทุกๆท่านไว้ให้ได้รับชมคลิปวิดีโอการตกปลาและการทำการเกษตรเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนด้วยนะครับ โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวกลับละสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับน้ำบานออนไลน์ทีวีต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีนานาทุกๆท่านครับ บ๊ายบาย สุดท้ายขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการตกปลาครับ